วันนี้จะมาเล่าแม่นางตะเคียนแห่งวัดบางนมโค ที่วัดบางนมโคนั้นจะมีต้นตะเคียนใหญ่อยู่สองต้น แต่อันที่จริงต้นตะเคียนในวัดนั้นก็มีอยู่หลายต้น แต่มาสำคัญที่ต้นตะเคียนใหญ่ทั้งสองต้นเพียงเท่านั้น หลวงพ่อปานท่านไม่สามารถที่จะทำอะไรต้นตะเคียนสองต้นนี้ได้ แม้แต่ลานกิ่งก็ทำไม่ได้ เขาไม่ยอม หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็เคยไปถามหลวงปู่ปานว่า แล้วต้นตะเคียนนี้ขอรับ กิ่งก้านสาขาใหญ่ หลวงพ่อจะลานจะโค่นได้ไหมขอรับ หลวงปู่ปานท่านก็บอกว่า ไม่ได้ เขาไม่ให้ เวลาหลวงปู่ปานท่านจะโค่นต้นไม้สักต้น ท่านจะต้องทำพิธีบวงสรวงก่อน บอกกล่าวเขาให้โค่นได้ไหม ถ้าเขาไม่ให้โค่น ท่านก็จะไม่โค่น แต่บางต้นเขาอนุญาตให้โค่นได้ แต่ก็ต้องปลูกศาลให้เขาอยู่อาศัยแทน ถ้าไม่ปลูกศาลให้เขาอยู่ อันนี้เขาก็ไม่ยอม นี่เป็นคำบอกเล่าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านยังได้กล่าวอีกว่า พระที่ท่านรู้จริงๆ ท่านจะทำแบบนี้ ท่านจะไม่เดาสุ่ม เพราะตามธรรมดาของต้นไม้ ต้นที่ไม่มีแก่นทุกต้น พระพุทธเจ้าท่านได้กล่าวตรัสไว้ว่า ต้นไม้ที่มีความยาวตั้งแต่หนึ่งฟุตขึ้นไปนั้น ย่อมจะมีลุกขเทวดาอาศัยอยู่ ทีนี้ลุกขเทวดาก็จะมีความลำบาก เพราะวิมานจะต้องอยู่กับยอดไม้ ไม่ใช่ว่าเทวดาพวกนั้น ท่านอยู่ตามกิ่งไม้ ไม่ใช่อย่างนั้น คือลุกขเทวดาเป็นเทวดาที่มีบุญน้อย วิมานยังไม่ลอยในอากาศ แต่ก็สูงกว่าภูมิเทวดา ภูมิเทวดาที่เขาเรียกกันว่าพระภูมิเจ้าที่ ท่านจะมีวิมานอยู่กับพื้นดิน ถึงเรียกว่าภูมิเทวดาหรือภูมิเทวดา ภูมิที่แปลว่าแผ่นดิน คือเทวดาที่อยู่บนแผ่นดิน แต่ก็มีเครื่องทิพย์บริโภคเหมือนกัน ทีนี้ลุกขเทวดามีบุญสูงกว่าภูมิเทวดา มีวิมานสูงขึ้นไป แต่ว่าวิมานลอยอยู่ในอากาศไม่ได้ เพราะยังมีบุญบารมีน้อย ต้องอยู่ตามยอดไม้ ไม่ใช่อยู่ที่ต้นไม้เหมือนจิ้งจกตุ๊กแก สำหรับต้นตะเคียนต้นนั้นก็มีลูกเทวดาที่เราเรียกกันว่านางตะเคียน หลวงปู่ปานท่านบอกว่า ฉันจะโค่นหลายครั้ง เขาไม่ยอมให้โค่น แม้แต่จะลานกิ่ง เขาก็ไม่ยอมให้ลานของเขา ทำของเขาไม่ได้เลย แต่ก็มีสัญญากันอยู่ว่า ถ้ากิ่งหักลงมาถูกกระเบื้องแตกสักแผ่นเดียว ท่านจะโค่นทันที หลวงพ่อฤาษีลิงดำกล่าวอีกว่า สำหรับต้นตะเคียนทั้งสองต้นนี้ มีฤทธิ์อานุภาพแปลกๆ ถ้ามีกิ่งแห้งๆ หักห้อยโตงเตงโตงเตงออกมา ท่านก็คิดว่า ไม่ช้าไม่นาน คงจะหล่นทับกระเบื้อง ถูกกระเบื้องแตกหักเป็นแน่แท้ เพราะอยู่ใกล้กับกุฏิ แต่เวลาที่กิ่งไม้อันนั้นจะหล่นลงมาจริงๆ ก็จะปรากฏว่ามีลมเหมือนลมบ้าหมู หอบเอากิ่งไม้ไปทิ้งไกลจากกุฏิ ห่างไปตั้งหลายวา เป็นอย่างนี้ทุกกิ่ง นี่คือปฏิปทาของนางตะเคียนที่รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับหลวงปู่ปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านยังได้บอกเล่าให้ฟังเพิ่มเติมเกี่ยวกับอานุภาพของนางตะเคียนให้ฟังอีกว่า ตอนแรกๆในสมัยที่หลวงปู่ปานท่านยังไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโค เพราะท่านไม่ชอบแม้แต่ตำแหน่งสมภาร แต่การงานในวัดทุกอย่างท่านรับเป็นภาระของท่านหมด แต่ว่าตำแหน่งสมภารท่านไม่รับ ท่านให้พระองค์อื่นเป็นแทน เพราะตำแหน่งสมภารจะต้องมีการทำบัญชีอะไรหลายอย่างของวัด ท่านไม่มีเวลาจะทำ ท่านก็จะตั้งพระลูกวัดบางองค์ที่เห็นว่าเหมาะสมขึ้นเป็นเจ้าอาวาสแทน จะได้รับภาระอันนั้นไป สมภารที่หลวงพ่อตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดองค์นั้น ชื่อสมภารเย็น ท่านเป็นคนเสียงดัง ท่านเป็นคนโอภาปราศัย ชาวบ้านเขาเรียกคนแบบนี้ว่าเจ้าชู้ แต่สมภารเย็นท่านเองก็ไม่ได้เจ้าชู้ แบบไปรักใครชอบใคร ลองไปคุยกับท่านเข้าแล้วก็ไม่อยากจะกลับ สมภารเย็นท่านคุยเก่ง คุยได้ตลอดคืนตลอดวัน วันหนึ่ง มีพวกสาวๆ ก็ลูกสาวของคนไข้ที่เข้ามารักษาตัวที่วัดนั่นแหละ พวกนี้ก็ไปคุยกับท่านสี่คน แต่ว่าท่านเองกลับเห็นเป็นห้าคน ก็แปลกดี เจ้าพวกลูกสาวสี่คนนั่น ก็คุยจ้ออยู่กับท่านสมภารเย็น แต่ก็ไม่ได้คุยกันตามลำพัง มีพระองค์อื่นและคนอื่นๆอยู่ด้วย แต่คนที่ห้าไม่ยอมคุยกับท่าน ท่านก็ถาม อ้าว นี่คนนี้ทำไมไม่พูดล่ะ สี่คนก็เหลียวหน้าเหลียวหลัง หาดูคนที่ท่านทักถาม แต่ก็ไม่เห็น แต่ท่านเห็น พระที่นั่งอยู่กับท่านทุกรูปก็เห็น เห็นว่ามากันห้าคน แต่พวกที่ไปต่างก็ยืนยันว่า มากันสี่คน อันนี้ก็แปลก คนที่ถูกกล่าวก็นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ พูดยังไงก็ยิ้ม ยิ้มอยู่อย่างเดียว อีกสี่คนก็หันไปดูข้างหลัง คงจะสงสัยและงุนงง ว่าท่านสมภารเย็น ท่านพูดอยู่กับใคร พวกนั้นก็บอกท่านว่า พวกฉันมากันสี่คนเจ้าค่ะ สมภารเย็นก็คิดว่าสี่คนนี้แกล้งล้อเล่นท่าน แต่คนที่ห้านี่รู้สึกว่าสวยมาก ท่าทางสะสวยละมุนละไม สะโอดสะอง จะผอมก็ไม่ผอม จะอ้วนก็ไม่อ้วน ท่าทางดีสวยมาก แต่งตัวก็เรียบร้อย ดูสุภาพ พอทั้งสี่คนเขาลากลับ คนที่ห้าก็ลากลับไปด้วย พอกลับไปแล้ว สมภารเย็นก็เข้านอนในกุฏิ คนที่ห้าก็ย่องเข้าไปในกุฏิ กุฏิของท่านเวลาลงกลอนแล้วเข้าไม่ได้ แล้วก็มีพระลูกวัดนอนอยู่ด้านหน้ากุฏิอยู่หลายรูป ถ้าจะเข้าไปในกุฏิ ต้องเข้าทางประตู ยังไงก็ต้องเดินผ่านพระที่นอนอยู่ด้านหน้ากุฏิ ในกุฏิของท่านก็ไม่ดับตะเกียง จุดตะเกียงไว้ เพราะเป็นกุฏิใหญ่ พระอยู่กันหลายองค์ ท่านกลัวจะเหยียบกันเข้าเวลาตื่นขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าย่องเข้าไปในห้องได้ยังไง ท่านก็ตกใจ ตื่นขึ้นมาดู ประตูก็ไม่ได้เปิด กลอนประตูก็ไม่ได้ถอด ท่านก็ถามว่า เข้ามาได้ยังไง หญิงสาวคนนั้นก็บอกว่า เข้ามาเยี่ยม ท่านก็ถามกลับว่า มาเยี่ยมทำไม แต่ไม่ยักตอบ กลับถามสมภารเย็นว่า ฉันสวยไหม ท่านก็เลยบอกว่า สวย แต่เข้ามาไม่ได้นะ นี่ห้องพระ หญิงสาวก็สวนตอบกลับว่า เข้าได้ ท่านก็ถามว่า แล้วเธอเข้ามาได้ยังไง ฉันใส่กลอน บอกใส่กลอนก็เข้ามาได้ ท่านก็เอ๊ะ ชักแปลกใจ ท่านก็ถามว่า นี่คนหรือผี หญิงสาวก็ตอบกลับว่า ไม่ใช่คนไม่ใช่ผี อ้าวแปลก แล้วเป็นอะไรล่ะ หญิงสาวก็บอกว่าตนเป็นนางตะเคียน ถามเจ้าแม่มายังไง ทีนี้ท่านก็เลยเปลี่ยนศัพท์เรียกเป็นเจ้าแม่ หญิงสาวบอกไม่ต้องมาเรียกเจ้าแม่ ตอนหัวค่ำพูดจาเกี้ยวหยอกล้อฉันอยู่ ตอนนี้จะมาเรียกเจ้าแม่ ท่านบอกไม่ได้เกี้ยว แค่พูดหยอกล้อเล่น นางตะเคียนบอก พูดล้อเล่นมันก็เรียกว่าเกี้ยว นางตะเคียนเลยพูดกำชับว่า จงจำไว้ให้ดีนะ ต่อแต่นี้ไป จงอย่าสนใจกับสตรีเป็นอันขาด เป็นพระเป็นเจ้า เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว ยังจะมาคุยกับผู้หญิงเวลากลางค่ำกลางคืน แบบนี้มันใช้ไม่ได้นะ นี่ฉันมาเตือน จำไว้ให้ดีว่าฉันมาเตือน ถ้าต่อไปทำอย่างนี้อีก ฉันจะลงโทษ แล้วจะหาว่าฉันไม่บอกไม่ได้นะ พอรุ่งขึ้นเช้า หลวงพ่อปานฉันข้าว ท่านก็ยิ้ม หลวงพ่อปานท่านยิ้ม เป็นต้องมีเรื่อง ถามว่ายังไงท่านสมภารเย็น เมื่อคืนนี้ถูกนางตะเคียนเล่นงานเอาหรือ ท่านก็ตอบว่าครับ หลวงปู่ปานท่านก็กล่าวสอนว่า เขาเข้าไปดุ บอกอย่าทำอย่างนั้น เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เด็กมันจะเอาอย่าง แบบนั้นไม่สมควร เอาผู้หญิงยิงเรือ เข้าไปคุยอะไรในกุฏิวิหารกลางคืน ใช้ไม่ได้ สำหรับเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่า หลวงปู่ปาน ท่านทรงทิพจักขุญาณเป็นปกติ ถึงแม้ว่าเรื่องราวจะเกิดขึ้นในที่ลับ ระหว่างผีกับคน ท่านก็รู้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านยังเล่าต่ออีกว่า หลังจากที่หลวงพ่อปานมรณภาพแล้ว นางตะเคียนทั้งสองต้น หรือสองคนนี้ ท่านมาเยี่ยมเป็นปกติทุกคืน คราวหนึ่ง มีพวกจากจังหวัดสุพรรณบุรีไปหาหลวงพ่อสี่คน หลวงพ่อก็ให้พวกที่มานั้น นอนพักผ่อนที่กุฏิ กุฏิหลังนั้น ถ้าใครนอนไม่บูชาพระก่อน ก็มีอันไม่ต้องนอนดี หลวงพ่อบอกว่า ก่อนจะนอนต้องบูชาพระบูชาเจ้าเสียก่อน จะได้นอนหลับสบาย ในจำนวนนั้นมีเจ้าเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เขาเป็นคนชอบเดินป่า ก่อนจะนอนก็กลัว คนเดินป่านี่ต้องเป็นคนชอบบูชาพระบูชาเจ้า เพราะเชื่อผีเชื่อเจ้าก็บูชาพระ เมื่อบูชาพระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นอน ทีนี้ก็นอนหลับสบาย ส่วนตาคนแก่สามคนเป็นคนอวดดี ไม่ยอมบูชาพระก่อนนอน หลวงพ่อก็จุดตะเกียงเอาไว้ให้ กันความกลัวหรือว่ากันความหลงผิด ก็ปรากฏว่า ประมาณหกทุ่มเศษๆ ตาคนแก่บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งตัวสวย เดินมาทางปลายเท้า เห็นสามคนนอนเท้าไม่เสมอกัน ก็ดึงเท้าให้เสมอกัน ทีนี้คนเราความสูงต่ำก็ไม่เท่ากัน มันจะเสมอกันได้ยังไง ในเมื่อหัวมันนอนเสมอกัน เท้ามันก็ต้องไม่เสมอกัน แกก็เล่นดึงให้เสมอกันซะ สำหรับเจ้าเด็กหนุ่มนั้น นางตะเคียนไม่กวน สำหรับตาคนแก่ทั้งสามคน พอเท้าเสมอกันแล้ว ก็เดินมาทางหัวนอน เห็นหัวไม่เสมอกัน ก็ดึงหัวให้เสมอกัน พอตีสอง หลวงพ่อก็ตื่นออกมา เห็นตาคนแก่สามคนนั่นไม่นอน นั่งคุยกันจุ้งจิ้งจุ้งจิ้ง ก็ถามว่า อ้าว ทำไมไม่นอนล่ะ ตาคนแก่ก็เลยบอกว่า จะนอนได้ยังไงล่ะครับท่าน เล่นมาจัดระเบียบกันอยู่อย่างนี้ อ้าว ทำไมล่ะ ตาคนแก่ก็ตอบหลวงพ่อว่า ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ห่มผ้าสีทอง นุ่งผ้าสีทอง มาคอยดึงขาดึงหัวอยู่อย่างนี้ จะนอนหลับได้ยังไง พอตาคนแก่พูดเท่านั้น หลวงพ่อก็รู้ทันทีว่านางตะเคียนคงเล่นงานเขาให้แล้ว จึงได้ถามตาคนแก่สามคนนั้นว่า ก่อนแกจะนอน แกไม่บูชาพระก่อนใช่ไหม ตาคนแก่ก็ถามหลวงพ่อว่า ทำไมหลวงพ่อรู้ล่ะครับ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า ทำไมจะไม่รู้ล่ะ ที่นี่ใครนอนไม่บูชาพระ เป็นเสร็จทุกราย ไม่มีอันหลับอันนอน นี่เป็นอย่างนี้ จะว่าเทวดาไม่สนใจกับความดีความชั่วของคน ก็ไม่ได้ นี่เขาเป็นเทวดา เขาอยู่ที่ต้นตะเคียน เขายังสงเคราะห์ อนุเคราะห์ หลวงพ่อยังบอกอีกว่า นางตะเคียนสองคน หรือเทวดาสององค์นี้ สงเคราะห์ท่านมาก ท่านจะไปไหนก็ตามที ก็มักจะติดตามไปให้ท่านเห็นอยู่บ่อยๆ และก็มักจะใช้คำว่าแม่ ท่านคิดในใจว่า นางตะเคียนคงจะเคยเกิดเป็นแม่ท่านหลายๆชาติแล้วก็ได้ อาจจะไม่ใช่ชาติเดียว มาชาตินี้ ทั้งๆที่เป็นเทวดา ก็ยังตามมาสงเคราะห์ท่านอยู่เสมอ สมัยก่อนนู้น หลวงพ่อจะไปหาเงินหาทองที่ไหนก็ตาม เพื่อนำมาสร้างวัดสร้างวา เมื่อไปนอนอยู่ที่ไหน มักจะเห็นนางตะเคียนอยู่เสมอ ก็จบเรื่องนางตะเคียน แห่งวัดบางนมโค ที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้พบเจอ และได้นำมาเล่าให้พวกเรารุ่นหลังได้รับรู้ ซึ่งทางดิฉันเองก็นำมาถ่ายทอดให้ฟัง ซึ่งก็อาจจะไม่ตรงกับต้นฉบับเป๊ะๆ แบบถอดพิมพ์มาจากหลวงพ่อเลยก็ตาม เป็นการเล่าแบบถอดความให้ฟังแบบเข้าใจง่าย แต่ความหมายยังคงเดิม ดิฉันเองนับถือท่านเป็นครูบาอาจารย์ ไม่อยากติดกรรมทางวาจา กล่าวล่วงเกินครูบาอาจารย์ ฉะนั้นการนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หรือครูบาอาจารย์องค์อื่นๆ มาเผยแพร่ ก็จะเป็นการนำเสนอในรูปแบบการเล่าเรื่องที่ถอดความ ในแบบของช่องธรรมะสตอรี่เล่าสู่กันฟัง ไม่ใช้คำของครูบาอาจารย์โดยตรง หากผิดพลาดประการใด กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ